โอเคนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าวันนี้ผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานะครับมีอาวุธขว้างเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับซึ่ง add-on นี้นะครับจะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดกันแล้วใช่ไหมครับโอเคงั้นก็ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมซึ่ง add-on นี้นะครับจะเพิ่มอาวุธขว้างเข้ามาในเกมนะครับซึ่งอาวุธขว้างของเรานะครับมีทั้งหมดสามชนิดนะครับผมก็จะมีมีดสั้นนะครับแล้วก็มีหอก แล้วก็สามง่ามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธชนิดแรกกันนะครับซึ่งจะเป็นมีดสั้นนั่นเองนะครับซึ่งมีดสั้นนี้ครับก็สามารถปาได้นะครับนี่ก็กดค้างเพื่อปาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีแร่ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็น netherite เป็นทองหรือไม่ก็เหล็กนะครับแล้วก็จะมีหินแล้วก็ไม้ด้วยนะครับทุกอันก็สามารถปาได้หมดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ damage แต่ละอันด้วยว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับอย่างเช่นไม้ก็กากสุดเลยซึ่งมีดสั้นนี้นะครับสามารถปาได้แค่สิบหก ครั้งหรือสิบหกอันเท่านั้นนะครับหรือสิบหกเล่มนั่นแหละแล้วก็มีดสั้นนะครับสามารถเก็บได้สูงสุดแค่สิบหกอันเท่านั้นนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหอกกันนะครับนี่หอกของเรานะครับก็จะคล้ายๆกับ มีดสั้นของเราเลยนะครับก็จะปาได้เหมือนกันนี่ดูดูดูนี่แบบนี้เออปาไม่โดนปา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 ไม่โดนโคตรกากปาไม่โดนเออโดนแล้วแต่หอกนี่ครับข้อเสียอย่างเดียวคือมันปาไปแล้วเราต้องไปเก็บเองด้วยนะครับถ้าแบบเล่นใน Survival นะเราต้องแบบเดินไปเก็บเองด้วยนะครับมันไม่สามารถปาได้เรื่อยๆแบบนี้นะอันนี้คือผมอยู่โหมด Creative นะมันก็เลยปาได้เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเราเป็น Survival เราต้องเดินไปเก็บเองแบบนี้นะครับ และอาวุธชนิดต่อไปคือไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับก็จะเป็น Trident หรือว่าสามง่ามนั่นเองครับซึ่งสามง่ามนี้มี skill พิเศษด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวทีละอันกันดีกว่าเริ่มจาก Trident อันแรกนะครับก็จะเป็น Arrow Trident นะครับก็จะเป็น Trident เกี่ยวกับธนูซึ่งถ้าเราปาไปก็จะมีธนูตกลงมาแบบนี้เลย แบบนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเนี่ยมันเป็นธนูอะ โอเคแรงแล้วแหละ ซึ่งพวกสามง่ามมันนี้นะครับก็จะเหมือนหอกเลยก็คือถ้าเราปาไปแล้วเราต้องไปเก็บเองครับแบบนี้ซึ่งต่างจาก Trident ใน Minecraft ยังไงก็ Trident พวกนี้ครับไม่สามารถ enchant ได้นะ Trident ใน Minecraft ปกติมันยัง enchant ได้แล้วแบบปาไปปุ๊บมันกลับมาได้กลับมาหาหาเราเองนะครับแต่ไอ้พวกนี้ ไม่สามารถ enchant ได้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อเสียของ add-on นี้นะ Trident อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Earth Trident หรือว่าเกี่ยวกับ ดินแผ่นดินแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นธาตุดินนะครับประมาณนั้นแหละซึ่งถ้าเราปาออกไปครับก็จะมีหินขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ถ้าเราปาใส่ monster นะครับก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะพา monster บิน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 ต่อไปคือ Flame Trident นะครับก็จะเป็น สามง่ามไฟธาตุไฟใช่ ธาตุไฟ ซึ่งถ้าเราปาไปแล้วก็จะมีไฟติดอย่างนี้ครับ ซึ่ง Pig Zombie มันกันไฟได้นะ หอกนี้ครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้าเราปาออกไปแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟติดหอกด้วย ไม่ใช่หอกดีเขาเรียกสามง่ามนะครับ ต่อไปคือ Ice Trident นะครับ ก็จะเป็นสามง่ามน้ำแข็งแบบนี้นะครับ ถ้าเราปาออกไปก็จะมีน้ำแข็งขึ้นมาแบบนี้ ก็คล้ายๆกับ Earth นะครับ แต่อันนี้คือธาตุน้ำแข็ง ซึ่งถ้า monster โดนหอกอันนี้นะครับ ไปไหนล่ะเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ ซึ่งถ้า monster โดนหอกนี้ครับ ก็จะโดน damage จากน้ำแข็งแล้วก็ตายนะครับ เออ สวย Trident อันต่อไปก็จะเป็น Poison Trident นะครับ ก็จะเป็นหอกพิษ ไม่ใช่หอก พูดหอกอีกแล้วเป็นอะไรกับหอกวะ สามง่ามพิษนะครับ นี่พอปาออกไปก็จะปล่อยคราบพิษเอาไว้แบบนี้ ซึ่ง Pig Zombie มันไม่ติดพิษอีกแล้วเนี่ย มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ อันต่อไปก็จะเป็น Thunder Trident นะครับ ก็จะเป็น อ่า กูจะพูดหอกอีกแล้วกูเป็นอะไรเนี่ย จะเป็นสามง่ามสายฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเราปาออกไปนะครับ ก็จะมีสายฟ้าลงมาแบบนี้ ก็ก็โคตรแรง อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Warden Trident นะครับ ก็จะเป็นอ่าเกี่ยวกับ monster ไอตัว Warden น่ะที่มันอยู่ใต้ดินน่ะนะครับ ซึ่งถ้าเราปาโดน monster ก็มันจะเรียก Warden ออกมาแบบนี้ ซึ่งหน้าตาของ Warden นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แทนทำไมมันดูน่ากลัวกว่า โอ้โห ทีเดียวตายนะครับ นี่ ก็ก็ถือว่าดีนะ มันเป็นลูกน้องเราได้อะ Warden นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตลอดนะ มันก็เนี่ยสักพักก็จะขุดดินลงไป เออ กลับลงไปซะนะครับ เออ บั๊กอีก อันต่อไปครับก็จะเป็น Wind Trident นะครับ ก็จะเป็นสามง่ามเกี่ยวกับลมนะ เราจะมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ปั๊บ ถ้าเราตีใส่ monster ก็จะมีทอร์นาโดออกมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเราไปด้วยดิ ซึ่งทอร์นาโดนะครับ มันจะดูดทุกอย่างเลย ถ้าเราเข้าไปใกล้คือมันก็ดูดเราด้วยเหมือนกันนะครับ นี่อย่างนี้นะ มันซึ่งมันก็จะไล่ตาม monster ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลย โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on อาวุธขว้างนะครับผม ถ้าใครอยากโหลดก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม